เอกสารที่จะเซ็นวันนี้ให้ผมดูหน่อยสิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมโอเคกดเลย
ช่วยด้วยค่ะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ช่วยพาหนูไปโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
คุณน้อยลงไปพยุงขึ้นรถเร็ว
เจ้านายคะ นี่เราก็ถึงหน้าบริษัทแล้วนะคะ คุณเชนที่เราจะไปเซ็นสัญญาด้วย เขาเป็นคนเข้มเรื่องเวลามากเลย และถ้าเราไปสายเราอาจจะไม่เจอเขาอีกเลยนะคะ
อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยช่วยคนสำคัญกว่า
แต่เจ้านายคะ เขาเป็นคนแปลกหน้านะคะ ถ้าเราถูกปฏิเสธสัญญาอีก เราจะเสียหายหนักมากเลยนะคะ
ผมรู้นะต้องทำไง คุณดูเข้าไว้นะอย่าให้เขาเผลอหลับไปล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณพาเขาไปห้องฉุกเฉินด่วนเลยนะ แล้วอย่าลืม
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ เสร็จแล้วคุณก็ตามผมมาที่บริษัท
ได้ค่ะเจ้านาย
สวัสดีครับคุณเชน ผมขอโทษด้วยวันนี้ที่ผมมาสาย นี่สัญญาครับ
คุณเอาสัญญานี้กลับไปเลย
พอดีระหว่างทางที่มาวันนี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงต้องขอโทษจริงๆครับ
อุบัติเหตุงั้นเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นั่นมันเป็นเพราะคุณไม่เตรียมการให้ดีเอง
คุณเชนครับ คุณช่วยพิจารณาด้วยครับ
เจ้านายคะ ทำไมเจ้านายอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะคะ แล้วสัญญาที่คุณเชนจะต้องเซ็นน่ะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
ยังเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นไงบ้าง
หมอบอกว่าไม่เป็นไรมากค่ะ ฉันเลยออกมาก่อน
อืมไม่เป็นไรก็ดีละ
แล้วเรื่องสัญญาล่ะคะ ทำไมคุณเชนเขายังไม่เซ็น
พอดีเรามาสายเขาเลย
แต่ว่าเจ้านายคะ เราไปช่วยเหลือคนมานะคะ ไม่งั้นเราก็ไม่สายหรอกค่ะ และฉันก็ไม่เชื่อด้วยว่าคุณเชนเขาจะไม่มีเหตุผลขนาดนั้น เดี๋ยวฉันจะลองไปคุยกับเขาเองค่ะ
ไม่ต้อง เรามาสายเอง เดี๋ยวผมจะนั่งรอเขาอยู่ตรงนี้แหละ คุณกลับไปยุ่งงานของคุณเลย เรื่องนี้ผมจะจัดการเอง
แต่เจ้านายคะ แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ เราอุตส่าห์ไปช่วยเหลือคนอื่นมา แต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คุณกลับไปเถอะ เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาคุณพูดทำไมยังอยู่ตรงนี้อ่ะ บริษัทผมจะไม่ร่วมงานกับคนที่ไม่ตรงเวลาอย่างคุณหรอก
คุณเชนครับ คุณฟังผมก่อนครับ ผมขอเวลาอธิบายให้คุณห้านาที ขอแค่ห้านาทีครับ
ไม่ต้องเสียเวลาแล้วคุณ ต่อให้ผมให้คุณอธิบายเป็นสิบนาที ยังไงผมก็ไม่เปลี่ยนความคิดของผมหรอก
คุณเชนครับ ผมยอมลดกำไรผมลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้รับงานนี้ คุณให้โอกาสผมนะครับ
กำไรลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับคุณที่ทำงานฟรีเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ บริษัทผมพนักงานเยอะ วิกฤตแบบนี้ ผมขอแค่ได้งาน ให้พนักงานผมอยู่รอด แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
คุณทำแบบนี้มันไม่ใช่วิธีการของนักธุรกิจเลยนะครับ
นักธุรกิจก็เป็นคนเหมือนกัน พนักงานบริษัทผมทุกคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องดูแลครอบครัว ผมสัญญากับตัวเองแล้วว่า ผมจะแบกความรับผิดชอบนี้ พาพวกเขาผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้
โอเค งั้นทำตามข้อเสนอที่คุณเสนอมาเลยนะ
ครับ
พี่เชนคะ หนูขอโทษนะคะที่มาสาย พอดีเมื่อกี้เดินอยู่ดีๆ แล้วหน้ามืดหกล้มลงเฉยเลย ดีนะคะที่ยังมีคนช่วยเอาไว้ เอ้า พี่คนนี้นะคะที่ช่วยหนูเอาไว้ ขอบคุณมากนะคะ
หนูไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
เอ้า ที่คุณมาสาย เป็นเพราะคุณช่วยเหลือน้องสาวผมไว้นี่เอง ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ อืม ยังไงผมต้องขอโทษกับกิริยาเมื่อกี้ของผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับคุณเชน ไม่คิดเลยนะครับว่าจะเป็นน้องสาวของคุณเชน
เอ่อทำไมคุณฟู่ไม่พูดกับผมตั้งแต่แรกล่ะครับ ไม่งั้นเราก็คงเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว คงไม่เป็นแบบนี้หรอก เอ่อ คุณฟู่มาเซ็นสัญญาที่สำคัญขนาดนี้ ทำไมคุณฟู่ถึงเลือกที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นก่อนล่ะครับ
เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับคุณเชน แต่ชีวิตคนอะสำคัญที่สุด วันนี้ผมดีใจมากนะครับ ที่บริษัทผมได้ร่วมงานกับคุณเชน ถึงแม้
อ๋อ ไม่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  เราจะทำตามสัญญาของเราทุกอย่าง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
ถ้างั้นผมต้องขอบคุณคุณเชนมากๆเลยนะครับ
ครับผม เอ่อ ผมขอถามอะไรคุณฟู่อย่างหนึ่งได้ไหมครับ ที่คุณยืนหยัดถึงทุกวันนี้ได้ อะไรเป็นเคล็ดลับวิธีการในความอยู่รอด หรือคุณมีความศรัทธาอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนไม่มีเงิน เราต้องรู้จักความขยัน ความอดทน เงินก็จะเข้ามาเอง ตอนมีเงินแล้ว เราต้องรู้จักใช้เงินช่วยเหลือผู้อื่น คนก็จะเข้ามา ลาภยศก็จะเพิ่มพูนเอง ตอนมีลาภยศแล้ว เราต้องส่งมอบความรักออกไปให้กับสังคม ความสุขก็จะเข้ามาหาเราเอง